อยากจะเชิญชวนหลาย ๆ ท่านนะครับที่ประสบปัญหาอยู่ เริ่มทำก่อนก่อนที่แบบโทษนะฮะจะต้องถูกออกจากงานหรือบริษัทไปต่อไม่ไม่ได้ครับคุณเจเอ็มก็เริ่มเริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ
และเนี่ยแหละฮะที่เราจะส่งผ่านทางรายการคนล้านวิว อยากให้ติดตาม
อืมแต่ว่าวันนี้อาจารย์เอไม่ได้มีคอร์สอะไรมาแนะนำเราสองคนใช่ไหมฮะ
โอ้ ไม่มีไม่มี
คือฝากติดตาม
วันนี้
ฝาก
รายการ
ใช
ติดตามรายการ
่
เพราะว่าดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
นะฮะครับ เออใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เอออ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เอฝากหน่อยฮะ รายการจะมีทุกวันไหนเวลาไหน
วันไหนเวลาไหนค่ะ
โอเค ก็จริง ๆ นะฮะ รายการจะ on air เนี่ยเริ่มวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ แต่ว่า สิบเจ็ด เนี่ยรู้สึกอาจจะมา late หน่อยมาช้าหน่อย
ใช
ครับ
เพราะว่า
่
มีการถ่ายเอ่อรู้สึก
รอบชุดว่ายน้ำของ
นางงาม
ใช่ ใช่ใช่ใช่หลายคนรอคอยนะ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง
เราคอยดูชุดว่ายน้ำแซวเล่นนะ
<laughs> ก็ดูกันอย่างต่อเนื่องไปเลยค่ะ
ดูดูอย่างต่อเนื่องก็ฝากด้วยนะครับ คนที่ติดตามช่อง พี พี ที วี อยู่แล้ววันวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เนี่ยหลังจากดูชุดว่ายน้ำต่อเนี่ย <laughs> ก็ดูรายการคนล้านวิวของอาจารย์เอไปด้วยเลยนะครับ แต่ปกติเนี่ยก็จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับ อ่าห้าโมงเย็นเจอกันทุกวันอาทิตย์แน่นอน
ห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งนะอ่าเจอกันห้าโมง
ค่ะ
แต่ว่าเทปแรกย้ำนะห้าโมงครึ่งนะฮะ
เย็นนะ ครับ
แล้วก็เทปต่อๆไปเนี่ยเจอกันห้าโมงเย็นของทุกวันอาทิตย์
เลทหน่อย ครับ
เชื่อ
อ่ะฮะ
กับรายการคนล้านวิว
ว่า คุณผู้ชมที่ดูรายการนี้จะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ
ครับ
กลับไปใช้ในกับในชีวิตนะคะ ยังไงก็ฝากรายการคนล้านวิวด้วยนะคะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากถึงคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์เล็กๆ
อ่ะฮะ อ่ะโอเคก็สำหรับคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับที่อยากสร้างรายได้หรือสร้างอีกโลกหนึ่งนะฮะไว้รองรับในอนาคตเนี่ยผมมองว่าวันนี้ฮะเราเริ่มต้นจากวิธีคิดก่อนนะครับเปลี่ยนแปลงการกระทำของเราก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนณวันนี้เนี่ยสถานการณ์จะบีบบังคับให้เราต้องเปลี่ยนแล้วก็เราสามารถศึกษาได้จากยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์นะครับหลายคนเนี่ยมีคนติดตามเป็นหลักล้านๆหาวิธีการนะครับและที่สำคัญเนี่ยอยากจะบอกว่าฝากรายการเราด้วยเพราะว่าในรายการก็จะมีวิธีการมีโน้ตฮาวมีเคล็ดลับต่างๆให้พวกเราแกะมาดูนะครับทีละคนเนี่ยว่าเขา
อืม อืม ประสบความสำเร็จได้ยังไง
พูดยังไงเขาทำยังไงที่ประสบความสำเร็จและนั่นคือ next station คือต่อไปเราก็จะ